สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังรายการ The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า สำหรับค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เงามืด แห่งตำนานที่ซุกซ่อน ณ สถานที่ที่ดูเหมือนจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้และศิลปะกับคืนหลอนตึกอักษร สำหรับใครที่เคยได้สัมผัสบรรยากาศของมหาวิทยาลัยเขตพระราชวังสนามจันทร์ คงจะทราบดีถึงความขลังและมนต์เสน่ห์ของสถานที่แห่งนี้ โดยเฉพาะตึกคณะอักษรศาสตร์ อาคารเก่าแก่ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ยามต้องแสงจันทร์ยิ่งดูวังเวง และน่าขนลุก เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานานหลายสิบปี จากรุ่นสู่รุ่น ในหมู่นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัย เรื่องเล่าถึงวิญญาณในชุดโจงกระเบนสีแดง แห่งตึกอักษรศาสตร์ เตรียมตัวของคุณให้พร้อม ปิดไฟในห้องนอนให้มืดสนิท แล้วมาฟังเรื่องราวสุดหลอนไปพร้อมกันครับ เรื่องราวนี้ผมได้ฟังมาจากรุ่นพี่ที่ชื่อว่าพี่พัฒนะครับ พี่พัฒเป็นศิษย์เก่าคณะอักษรศาสตร์ ที่ปัจจุบันได้ผันตัวไปเป็นนักเขียนอิสระ วันหนึ่งเราได้เจอกันโดยบังเอิญในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง บทสนทนาของเราเริ่มต้นจากเรื่องทั่วไป ก่อนที่จะวกเข้าสู่เรื่องลี้ลับ เมื่อผมเอ่ยถามถึงเกี่ยวกับผีในมหาวิทยาลัย
โอ้ย เรื่องผีที่มหาลัยน่ะเหรอ มีเยอะแยะ แต่ถ้าเอาที่ขึ้นชื่อจริงๆเลย ต้องเป็นเรื่องผีตึกอักษร น่ากลัวมาก อันนี้คือพี่เจอมาเองเลยนะ
พี่พัดเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะติดตลก แต่แววตาของแกนั้นกลับฉายแววจริงจังออกมาอย่างเห็นได้ชัด
ตึกอักษรเนี่ยนะ มันเก่าแก่ ขลัง แล้วก็แรงมากด้วย ใครที่เคยอยู่ ใครที่เคยเรียนที่นั่น รู้ดีหมดนั่นแหละ ที่ตึกเนี้ย ตอนดึกๆอ่ะ ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะ ทุกคนอ่ะ โดนดีกันหมดทั้งนั้นแหละ
พี่พัดเล่าต่อว่าตึกอักษรศาสตร์ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เดิมทีบริเวณนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวัง เป็นเขตพระราชฐานชั้นใน เต็มไปด้วยตำหนัก เรือนข้าราชบริพาร และสวน ก่อนที่จะถูกดัดแปลงเป็นวิทยาลัยเขตของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในช่วงแรกๆอ่ะที่เปิดคณะอักษรศาสตร์เนี่ยตัวอาคารอ่ะยังเป็นอาคารเก่า สไตล์ยุคโคโลเนียลเลย โครงสร้างไม้เพดานสูง หน้าต่างบานใหญ่ดูสวยเลยแหละอู้คลาสสิก แต่ก็เงียบมันเงียบมากเงียบผิดปกติ โดยเฉพาะชั้นสองของตึก มันดูวังเวงพิลึกว่ะ ใครที่เคยขึ้นไปชั้นสองตอนกลางคืนนะ จะรู้สึกเลยว่าบรรยากาศมันวังเวง เย็นเยือก เหมือนมีใครมองเราอยู่ตลอดเวลา พอมองลงมาจากระเบียงทางเดินนะที่มันเป็นทางเดินยาว ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนมีคนยืนมองเราอยู่ตลอดเวลาจากด้านหลังเลยว่ะ
พิพัฒน์เริ่มต้นเล่าเรื่องราว ของฟ้า นักศึกษาปีสองคณะอักษรศาสตร์ ที่ได้เผชิญหน้ากับวิญญาณ ในชุดโจงกระเบนแดง ด้วยตัวเอง
จริงๆมีเรื่องเล่าของรุ่นน้องคนหนึ่งที่ชื่อฟ้า วันนั้นน้องอ่ะต้องรีบทำรายงานส่ง แล้วก็ต้องรีบปั่นให้เสร็จเพราะงานมันด่วน ต้องรีบส่งแล้วก่อนรุ่งเช้า ฟ้าก็ไม่กลับห้อง เลือกอยู่ที่ตึก แล้วไม่รู้ว่าคิดยังไง ไปอยู่ในห้องอ่านหนังสือชั้นสอง เห็นบอกว่ามันเงียบ น่าจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีละมั้ง ฟ้าเนี่ยนั่งลงที่โต๊ะตัวใหญ่เลย โต๊ะไม้ตัวใหญ่ริมหน้าต่าง หน้าต่างก็เปิดทิ้งไว้ให้ลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาบ้างนะ ในห้องหนังสือเนี่ยมันเงียบมาก เงียบจนมีแต่เสียงลม เสียงกระดาษที่พลิกไปพลิกมา ไม่มีเสียงอย่างอื่นเลย ฟ้าเนี่ยจดจ่ออยู่กับงาน ลืมเวลาไปเลยว่า ตอนนี้เวลาก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว ฟ้าเริ่มรู้สึกเมื่อย ก็เลยลุกขึ้นไปเดินเล่นที่ระเบียง ตั้งใจว่าจะยืดเส้นยืดสายสักหน่อย อากาศยามค่ำคืน อากาศตอนกลางคืนก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ เย็นสบาย ฟ้าก็เลยมองทอดสายตาออกไปที่สวนหย่อมด้านล่าง ที่มันทั้งมืด แล้วก็เงียบ ไม่มีแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวของเงาต้นไม้ แต่ทันทีที่หันหลังกลับไป สายตาของฟ้าก็ ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เธอต้องตกใจสุดขีด ฟ้าเล่าว่าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงทางเดิน ที่มืด ผู้หญิงสาวในชุดโจงกระเบนสีแดง สีแดงที่ตัดกับความมืดอย่างชัดเจน ยืนหันหลังให้เธอ ฟ้าตกใจสะดุ้งโหยง ดึกขนาดนี้ทำไมมีคนมายืนอยู่ตรงนี้ ในใจเกิดคำถามมากมาย เพ่งมองให้ชัดขึ้น หญิงคนนั้นดูเหมือนนักศึกษาทั่วไป แต่แปลกตรงที่ชุดการแต่งกายของเธอ ไม่น่าจะมีนักศึกษาที่ไหนใส่โจงกระเบน แล้วที่สำคัญเธอยืนนิ่งไม่ขยับ นิ่ง เหมือนรูปปั้น ฟ้าเลยตะโกนออกไปด้วยเสียงที่สั่นเครือ ว่าพี่คะ นั่นใครคะ เรียกซ้ำไปซ้ำมา แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทันใดนั้นอากาศ ลมมันหยุดนิ่งลง อากาศรอบตัวเย็นวาบ เหมือนอุณหภูมิมันลดลงอย่างรวดเร็ว หญิงสาวในชุดโจงกระเบน ค่อยๆหันหน้ากลับมาหาเธอ ฟ้าเห็นหน้าของเธอไม่ชัด เหมือนเงามืดมันปกคลุม เห็นเพียงแค่โครงหน้าลางๆ ขาวซีด ดวงตาที่ดำมืดดูว่างเปล่า ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวก้าวเข้ามาหาเธออย่างช้าๆทว่ากลับไม่มีเสียงฝีเท้าเลยฟ้าแทบจะหยุดหายใจ หัวใจเต้นรัว ราวกับมีกลอง มาตีอยู่ในอกเธอ ฟ้ารีบวิ่งออกจากตึกโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย
พี่พัดหยุดเล่าไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าก่อนที่จะเล่าต่อ
แล้ววันรุ่งขึ้นนะ ฟ้าเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อ แต่พอได้ยินรายละเอียดที่ฟ้าเล่า สีหน้าของทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะเพื่อนบางคนเองดูเหมือนจะเคยเจอเรื่องนี้มาเหมือนกัน
พี่พัด อธิบายว่าเรื่องของหญิงสาวในชุดโจงกระเบนแดง ถูกเล่าขานมาหลายสิบปีในมหาวิทยาลัยของเรา ว่ากันว่าเธออาจจะเป็นหญิงสาวในยุคโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในพระราชวัง บางคนบอกว่าเธออาจจะเป็นบ่าวรับใช้ในวังที่เคยต้องคำสาป จากเจ้านายหรืออาจจะเคยทำความผิดร้ายแรงในอดีต บางตำนานก็เล่าว่าเธออาจจะเคยเสียชีวิตในบริเวณนี้เมื่อครั้นอดีต แล้ววิญญาณก็เลยไม่ได้ไปไหน นักศึกษารุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเคยเห็นเธอ ในช่วงเวลากลางคืน หรือบางครั้งได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากทางเดิน ที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นพี่พัดพูดว่า
บางครั้งเนี่ยทำรายงานดึกๆแล้วอยู่ที่ตึกนั้นนะบางคนก็บอกว่ามักจะเห็น หรือว่ามักจะรู้สึกเหมือนมีใครเนี่ยมองมาจากมุมห้อง แบบเงียบๆเดาไม่ถูกเลยว่ากลัวไปเองหรือเรื่องจริงและบางทีนะถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะเห็นเธอกำลังยืนอยู่ข้างหลัง ในกระจกก็ได้นะ
พี่พัดทิ้งท้ายเรื่องเล่าด้วยน้ำเสียงที่ชวนขนหัวลุก คืนนี้ถ้าคุณต้องอ่าน หรือทำงานดึกๆอยู่ที่ตึกอักษร ลองมองไปที่ระเบียง บางทีคุณอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ที่นั่น เรื่องราวคืนหลอนตึกอักษรจบลงแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าคุณชอบเรื่องเล่าสไตล์นี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ช่อง The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่าเพื่อเราจะได้นำเรื่องเล่ามาแชร์ให้กับทุกคนฟัง และถ้าหากใครมีประสบการณ์ที่ชวนขนหัวลุก อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะสวัสดีครับ